ต่อลุยต่อหุย อย่าบอกนะว่าวารุตาโชคดีอีกแล้ว อย่าบอกนะคะ อย่าบอกขอหยิบขึ้นมา โอ้โห แจ็คพอตกับพี่น้อง 9 บาทอีกแล้วครับ สุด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  วันนี้เป็นวันโชคดีของเราอีกวันหนึ่งนะคะ แฟนวารุตาเจอ 10 เซนวารุตาเจอ 12 เซน 2 คนรวมกันนั่นก็คือ 2 2 ว้าวเพิ่งออกก็เจอเลยค่ะ นี่ค่ะ 5 บาท 5 บาทเก็บเลยจ้า นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตากับแฟนอีกแล้วนะคะ เริ่มต้นเราก็เจอ 5 บาทแบบนี้ ขอให้วารุตาเจอตลอด รัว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  สามีถือดอกไม้จะเอาไปให้แม่ย่าค่ะ เป็นดอกไม้ที่พอเจอน้ำเขาจะบานดอกสีเหลืองสวยมากๆเลยค่ะ ไปกันค่ะ เตรียมพร้อม วันนี้อากาศค่อนข้างจะเย็นนิดนึง แต่งตัวให้อุ่นแล้วก็เอาถุงมาด้วย เดี๋ยวเราไปเก็บขวดกันด้วยกันค่ะ อากาศคือเปลี่ยนไปเปลี่ยนมามากๆ เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวร้อน ป่วยกันได้ง่ายมากๆเลยค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เขียวแล้วค่ะ ลุยเลย โอตาเจอ 3 บาทขอเก็บกันค่ะ เจอ 3 บาทก็เก็บ 3 บาท เจอ 5 บาทก็รีบเก็บเลยจ้า นี่ค่ะ ดอกไม้เดี๋ยวเราจะเอาไปให้แม่ย่าค่ะ นี่คือบ้านพักคนชรานะคะ ราคาที่ต้องจ่ายต่อเดือนเดือนละแสนค่ะ 100,000 บาท ใครที่มีเงินเยอะๆสามารถอยู่ได้ ใครที่มีเงินน้อยก็ต้องคิดพิจารณากันเยอะๆนิดหนึ่งค่ะ เห็นบ้านพักคนชราเดือนละแสนวารุตาขอเก็บ 3 บาทก่อนค่ะนี่ค่ะ 3 บาท โอ้อีก 3 บาทอุ้ยมุมนี้ รัวรัวรัวเลยจ้า นี่ค่ะอีก 3 บาท ว้าว เจออีก 3 บาทนี่ค่ะ นอนรอวารุตาอยู่เหรอจ้าตัว มาแล้วจ้ามาแล้วนี่ค่ะ 3 บาท พอเห็นบ้านพักชราของคนรวย วารุตาก็เลยรวยเลยค่ะ เก็บเอาเก็บเอารัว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  ที่เดือนละ 100,000 วารุตาจะบอกให้นะคะว่า คือ 100,000 เนี่ย คือแค่ค่าอาหารมื้อเที่ยงอย่างเดียวนะคะ มื้อเช้ามื้อเย็นหากินเองค่ะ ถ้าอยากจะทานทั้ง3มื้ออยู่ที่บ้านพักคนชรา คุณต้องเพิ่มเงินอีกนะคะวิสามีหยุดดูอะไร ว้าววารุตาเจออีก 9 บาทจ้าเนี่ย นี่ค่ะ 9 บาท 9 บาทเลย 25 เซนดูกันให้ชัดเลยค่ะนี่ค่ะ มุมนี้ก็เป็นบ้านพักชราอีกหนึ่งหลังนะคะ แต่เป็นเขาเรียกว่า คนละ เขาเรียกว่าคนละยี่ห้อกัน เขาเรียกว่าคนละบริษัทกันค่ะ โอ้ย ภาษาไทยไปหมดแล้วค่ะ คนละบริษัทกันค่ะ ก็ แล้วแต่นะคะว่าใครจะสะดวกแบบไหนยังไงก็เลือกกันได้ตามสถานะของเงินในกระเป๋าเราเลยค่ะ แต่สำหรับเราทั้งคู่ก็คงจะเป็นไปไม่ได้ค่ะ เดือนละแสน แค่เดือนละ 20,000 เพื่อดำรงชีวิตก็ยังคิดแล้วคิดอีกเลยค่ะ มุมนี้นั่นคือห้องที่แม่ย่าอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะ ส่วนมุมนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าที่เล่นกีฬาของนักเรียนค่ะ แม่ย่าเอาป๊อป คอร์น จากเบอร์ลินมาให้ชิม
Also das war wie so ein gehacktes, zwei solche gehackte
ค่ะ เป็นคาราเมลแล้วก็วานิลา
Teile und drüber gebacken, aber das habe ich dem Thorsten gegeben.
Also.
Komm, nimm noch mal ein paar.
Naja, nur ein paar.
อร่อยค่ะป๊อปคอร์นแรกอะแรก
Oh, habe ich lange nicht gehabt, Popcorn.
กินใหญ่กินใหญ่เลย อร่อยอร่อย ไปนั่งบ้านแม่ย่าแป๊บเดียวฟ้าก็มืดตันตาเห็นเลยค่ะ ไปกันค่ะ ไปลุยกันต่อเลย ว้าว วารุตาเจออีกแล้ว3 บาท มืดแต่ก็ยังเห็นค่ะ3 บาท ไฟที่นี่เขาจะเป็นสีเหลืองนะคะ แล้วพอเป็นสีเหลืองความสว่างมันก็มีน้อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปคืนกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาค่อยเดินกันค่ะ เพราะว่าหนักๆแบบนี้ เอาไปเอาเงินมาก่อนดีกว่าค่ะ ไปกันเลยค่ะ วารุตาเจออีก3 บาทขอเก็บก่อนค่ะ นี่ค่ะ มันมืดอาจจะมองไม่เห็นนะคะ แต่ว่าวารุตาเห็นค่ะ
ขวดพลาสติกมากมาย ขวดแก้วใสๆใบหนึ่งราคา มิตรภาพริมทาง
ได้มาแล้วค่ะ1ยูโร34เซนต์รีบไปขึ้นเงินกันที่แคชเชียร์กันเลยค่ะ นี่ได้มาแล้วค่ะ1ยูโร40เซนต์ของวารุตาค่ะ ดอกนักซิเซนนะคะ ตัวนี้สวยมากๆเลยค่ะ ช่อละ 2 ยูโร 99 มาเต็มกันเลยค่ะ ดอกไม้สวยๆ ได้มาแล้วค่ะ 50 บาท เดินแป๊บเดียวได้เงินมา 50 บาท ไปลุยกันต่อเลยค่ะ วันนี้มาลุ้นกันนะคะว่าวารุตาจะได้เงินกลับบ้านเท่าไหร่ ครัวที่นี่นะคะ ครัวเขาสวยมากๆเลยนะคะ แล้วราคาก็หลายแสนด้วยค่ะ เหมาะสำหรับคนที่มีกระตังเลยนะคะเนี่ย ใครอยากได้สามารถสั่งนะคะ เจ้าหน้าที่เขาจะไปติดตั้งให้เราเลยค่ะ ส่งกันทั่วโลกเลยนะคะ ชายหนุ่มสนใจอยากได้กับเขาเหรอ คงจะไม่นะ ว้าว ไม่อยากจะบอกเลย ว่าวารุตาโชคดี ไม่รู้จะบอกไงนี้ค่ะ เจอเต็มหน้าเต็มตาของสดๆใหม่ๆ 9 บาท 9 บาทจ้า ลุยต่อลุยต่อหุย อย่าบอกนะว่าวารุตาโชคดีอีกแล้ว อย่าบอกนะคะ อย่าบอกขอหยิบขึ้นมา โอ้โห แจ็คพอตกับพี่น้อง 9 บาทอีกแล้วครับ สุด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  เดินแป๊บเดียวเจอ 9 บาทรัวรัวแป๊บเดียวก็ได้ 18 บาทแล้วค่ะโอ้โห วันนี้วารุตารวยอีกแล้วจ้า อากาศเริ่มอุ่นขึ้น ความรวยก็เริ่มจะย่างก็มาหาวารุตาแล้วค่ะ มองซ้ายมองขวาไม่มีก็ลุยต่อเลยจ้า ป้ายรถเมล์ไม่มี เอ้าสามีไปไหนแล้วอะอ๋อ ยืนอยู่นู่นเลยค่ะ บรรยากาศวันนี้ค่อนข้างเงียบเหงาเหมือนกันค่ะ ขอให้วารุตาได้เจอแจ็คพอตรัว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  โอ้ยสามีตาดีเจอเงินอีกแล้วค่ะ ขอดูชายหนุ่มคืออะไร เร็วๆ โอ้ยเขาเจอ10 เซนค่ะ 10 เซนตีเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ประมาณ3 บาท 3 บาทเกือบ4 บาท เราภาคภูมิใจทุกครั้งที่เราได้เจอเงิน ไม่ว่าจะเป็นสลึง2 สลึง3 สลึง ถ้าเราเจอเงินก็เหมือนเราเจอความโชคดีค่ะ เมื่อเราเจอเงินหมายความว่า ความโชคดีจะเริ่มก็มาหาเราค่ะโอ้ยขอบคุณมากๆเลยเจอทุกครั้งที่เราออกโหมันเป็นอะไรที่สำหรับเรานี่คือสุดยอดมากๆเลยค่ะ
ไม่เคยอ้างว้าง มีรอยยิ้มพิมพ์ใจ บอกกับตัวเองเรื่อยไป เราใช้
ซอยนี้นะคะเป็นซอยที่ขายอาหารอิตาเลียนทั้งนั้นเลยค่ะ อาหารอิตาลีนะคะ ทั้งพิซซ่าทั้งสปาเกตตี้เต็มไปหมดเลยค่ะ
ธรรมะสอนตน แสงแดด
วารุตาเจอนี่
ดอกไม้สายน้ำก็งดงาม
เป็นหนังสือ Ein Mann und die Welt
ด้วยธรรมชาติสร้าง
Mein bunter Kalender 2024 เป็นหนังสือให้เด็กนะคะ
ชีวิตบนเส้นทางสายกลาง มีเพื่อน
เป็นปฏิทินของเด็กค่ะ หูยเอามาทิ้งไว้อย่างนี้เต็มเลยค่ะ เสียดายจัง ไปค่ะ รอบที่2ไปส่งกัน เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่ารอบนี้วารุตาจะได้สักเท่าไหร่ เดี๋ยวจะได้มารวบรวมเงินกันค่ะ ไปกันเลย วารุตามี3กระป๋องนั่นก็คือ75เซนไปส่งกันที่หน้าตู้กันเลยค่ะ นี่ตู้ว่างพอดีเลย75เซนได้มาแล้วค่ะ ไปขึ้นเงินกันเลย ได้มาแล้วค่ะ80เซนแล้วก็นี่คือ12เซนที่วารุตาเจอแฟนเจอ10เซนวารุตาเจอ12เซนโชคดีมากๆเลยค่ะ2ยูโร40เซน วันนี้เป็นวันโชคดีของเราอีกวันหนึ่งนะคะ แฟนวารุตาเจอ10เซนวารุตาเจอ12เซน2คนรวมกันนั่นก็คือ2 2 22เซน เป็นอะไรที่โชคดีมากๆ แล้วก็ภาพรวมของเรานั่นก็คือ2ยูโร42เซนตีเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ประมาณ91บาท ขาดอีกนิดเดียววารุตาก็จะได้แบงค์ร้อยกลับบ้านแล้วเสียดายเสียดายมากๆ แต่ไม่เป็นไรค่ะ แค่นี้เราก็ถือว่าเราโชคดีมากๆแล้วค่ะ เดินกันแบบสบายๆ เก็บเงินระหว่างทางไปเรื่อยๆ ตอนนี้เรากำลังจะเดินกลับบ้านเอาเงินของเราไปใส่ในกระปุกของเราค่ะ
เคียงข้าง
เก็บเล็กผสมน้อยเก็บทุกวันใส่ทุกวันกระปุกของเราก็จะเต็มขึ้นทุกวันค่ะ
เชื่อพึ่งพาตนเอง ชีวิตจึงบรรเลง บทเพลงชื่อความพอเพียง
วารุตาเห็นกระป๋อง
ร้องเพลงสุดเสียง
ขอเป็น 9บาทโอ้โห
บทเพลงพอเพียง
เสียดาย ไม่มีค่าขวดไม่มีค่ากระป๋องค่ะ
ของวารุตา
สำหรับวันนี้ วารุตาก็ต้องขอบคุณทุกๆคุณงามความดีที่ทำให้เราได้โชคดีเสมอ ขอความโชคดีนี้ส่งคืนกลับไปหาทุกๆท่านด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเจอกับวารุตากับแฟนในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย